สารภาพไปเลยว่าฮาร์ดดิสก์พังค่ะฮาร์ดดิสก์ก็คือที่เก็บไฟล์ทุกอย่างคืออยู่ในนั้นอะ10
ตัวเมม
คลิปที่ยังไม่ได้ลง
และก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ จะต้องมีนี่ค่ะ signature อย่างหนึ่งคือหนังหมูหนังหมูก็คือเราไปต้มในน้ำหมูแดงแล้วก็เอาน้ำหมูแดงมาใส่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวทีนี้เราต้องมาดู
ผักหน่อยเจ๊ หยก ค่ะกินผักก็ต้องกินกินเตี๋ยวต้องกินผักด้วยลูก
pattern ว่าตอนที่เปิดประตูเขาตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่นะแบบบ้านนะยังคือแบบบ้านตอนนี้เขาส่งฟุ้งๆอยู่
แล้วถ้าสมมติว่า
วันนี้นะคะอยู่บ้านค่ะ แล้วก็คุณแม่มาจากสุโขทัยเราก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็จะมีเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็ก แล้วก็ผักที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นไอ้นี่เลยถั่วฝักยาว เอ๊ะทำไมแม่พูดอย่างนี้สาอะไรเนี่ย
อุ้ยกินแห้งดีกว่าแห้งอร่อยกว่าเพราะว่า
เตี๋ยวสุโขทัยต้องมีถั่วฝักยาวนะคะ
ต้องมีอันนี้
แล้วที่สำคัญอีกคือนี่เป็น signature เลยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกจะต้องมีน้ำหมูแดงน้ำหมูแดงก็คือน้ำที่เวลาเขาทำข้าวหมูแดงแล้วเขาเอาน้ำหมูแดงไปราดก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยถ้าเป็นสูตรสวรรคโลกเลยเนี่ยสูตรโบราณเลยจะต้องใส่สถานการณ์โควิดเราก็ไม่อยากออกไปข้างนอกไปซื้ออะไรกิน
ก็สารภาพไปเลยคลิปนี้จะลงพรุ่งนี้สารภาพไปเลยว่าฮาร์ดดิสก์พังค่ะ
ฮาร์ดดิสก์พังด้วยอยากให้ทุกคนสนับสนุนเราเดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขบัญชี donate นะคะสนับสนุนรายการเราเพราะว่าเราต้องซื้อฮาร์ดดิสก์มา
ไม่ใช่ก็อันนี้พูดจริงๆนะ
อะไรกัน
อยากให้ทุกคนร่วมกัน donate กู้คลิปในฮาร์ดดิสก์นั้นกลับมาได้
ไอ้บ้าจะขอตังค์เขาเหรอไอ้นี่หน้าด้าน
ฮาร์ดดิสก์ก็คือที่เก็บไฟล์ที่เก็บไฟล์ทุกอย่างคืออยู่ในนั้นอะ10
ตัว memory ตัว mem
คลิปที่ยังไม่ได้ลง
ตอนนี้กำลังเครียดมากเลยอ่ะ
เครียดจนสิวเต็มหน้าร้องไห้ไปแปดตลบอะวันนั้นอะ
โอ้ใช่คือถ้ากู้ไม่ได้นี่คือ แล้วมันมีหลายรายการด้วยเอ้ยสวยสั่งได้ด้วย
ใช่รายการใหม่ด้วย
แต่ว่าอะไรก็ช่างอ่ะมันมีหลายรายการมากในนั้นที่เรายังไม่ได้ตัดต่อและที่จะ on ไงวันนี้เราเลยเครียดแล้วก็ต้องถ่ายคลิปนี้อ่ะในเมื่อมีน้ำหมูแดงแล้วข้าวก๋วยเตี๋ยวต่อ
ฮะ เปลี่ยนเรื่องเร็วจัง
signature อีกอย่างหนึ่งคือนี่เลยกระเทียมเจียวต้องมีกากหมูแบบนี้แล้วต้องเจียวเองนะคะต้องเจียวเองนะคะซื้อเขามันจะไม่
มันจะมีกลิ่น
อร่อยเท่าที่ควรอ่ะของเก่าอ่ะ
แม่เชิญดารารับเชิญมาสิเดินดารารับเชิญอ่ะ
แล้วก็วันนี้มีดารารับเชิญจากสุโขทัยนะคะ
คุณอภิชาติพงษ์สุวรรณ
คุณอภิชาติพงษ์สวัสดิ์ไปดูที่คุณชาติทำอะไรเขามาเนี่ยเขาก็จะเป็นพนักงานโอ้ยเซลล์ อันนี้คุณยายสวัสดีก่อนคุณยายแม่สวัสดีสวัสดีกล้องก่อนแม่
สวัสดีค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้ขอให้รวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยนะคะ
สาธุฉันคนหนึ่งต้องดูแล้วล่ะ <laughs> ชาติทำอะไรอ่ะอ๋อเขาไปตรวจสายไฟเขามานี่นะเขาจะมีรถปิกอัพมาหนึ่งคันเดี๋ยวมาดูรถอันนี้คือภรรยาเขา เขาจะมีรถมา1 คันแล้วคันนี้จะบอกว่าส้มเช้งซื้อให้นะคะ
สมัยสาวๆหนูก็ขึ้นรถคันนี้ เล่นสงกรานต์
และสงกรานต์สมัยสาวๆเลยแหมรถที่นี่เพิ่งซื้อได้2 ปีรถเนี่ยมาเปล่าๆแต่ว่าเดี๋ยวดูตอนขากลับนะของเต็มหมดเลย
เขาขนอะไรกลับได้เขาก็ขนทุกรอบ
ขนกลับ
โซฟาเอากลับทุกรอบบ้านนี้ซื้อโซฟาใหม่ประมาณ8 รอบแล้ว
คือที่กรุงเทพไม่ใช้พี่ชาก็จะขนกลับอันนี้คือทำไมอ่ะอันนี้เขามาทำอะไรอ่ะอ๋ออันนี้เขาจะมาซ่อมแล้วก็จะเอากลับสุโขทัยนะคะ นี่1 ชิ้นที่จะกลับสุโขทัยแล้วก็อยากจะโชว์หลังคานะคะ หลังคานี่เป็นหลังคา handmade นะคะ handmade ค่ะมาดูหลังคาค่ะ สนับสนุนจากรายการ The Ghost Secret นะคะเดี๋ยวให้กล้องขึ้นมาซูมดูหน่อยว่าหลังคาเนี่ย ลิขสิทธิ์แพงมากเลยนะคะมีทอฟฟี่มีอาจารย์โอเล่แล้วก็ด้านล่างนะคะด้านล่างนะคะเป็นส้มเช้งสามช่านะคะ และก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะจะต้องมีนี่ค่ะ signature อย่างหนึ่งคือหนังหมูต้องมีหนังหมูนะคะนี่ค่ะ
เบาผักหน่อยเจ๊
หนังหมูก็คือเราไปต้มในน้ำหมูแดงแล้ว
คะ
กินผักก็ต้องกินเตี๋ยวต้องกินผักด้วยลูก
ก็เอาน้ำหมูแดงมาใส่เป็น น้ำก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเวลาถ้าเราไปซื้อเขากินน่ะถ้าในกรุงเทพตอนนี้เขาจะไม่ค่อยใส่น้ำหมูแดงนะลูก
เอาเส้นเล็กเนาะดอง
หนูไม่เน้นชามเบอร์เริ่มค่ะเน้น 2-3 ชามเอา
รู้ไหมว่าเราทำแล้วว่าเราลงเฟซด้วยอ่ะแล้วเพื่อนรอบๆบ้านอะไรเงี้ยที่เราสนิทกันอย่างเงี้ยเขาก็ขับมาเอาปิ่นโตมาวางหน้าบ้านแล้วเราก็ใส่ส่งให้เหมือนทำอาหารปิ่นโตเลยอ่ะ
จ้อปูเหลือก้อนสุดท้ายสูตรเด็ดของที่บ้าน ที่ไม่ได้ทำเองซื้อมาแล้วหาซื้อที่ไหนก็ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยวตอนเย็นกระพงทอดน้ำปลา ต้มยำตีนไก่
ไอ้เว้นบอกไอ้เว้นรีบกลับวันนี้
เมื่อเช้าหมดไปกี่บาท ก๋วยเตี๋ยว
1,000 กว่าบาท
พันเยอะไหม1,100 1,200ตีเท่าคือ 1,000 กลมๆแต่เรากินได้กันประมาณ
โอ้โห
น่าจะ20 คน
20 กว่าเลย
20 กว่าแล้วก็กินได้หลายรอบด้วยเรื่องก็คือ20 กว่าดูเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณที่30 ลงทุนไป 1,000 ก็เฉลี่ยคนละ30 บาท35 บาทพอดีลงตัวแต่ที่มันเป็นกำไรคือมันยังไม่หมดมันยังเหลืออีกและมันสามารถกินได้2 รอบเลยเช้าสายบ่ายค่ำเลยโอเคตากล้องกินก่อน ฝนมันตกไงพอฝนตกปุ๊บลมมาใช่ป่ะก็ดอกไอเนี่ยดอกคูณมันก็ร่วงใครซื้อโต๊ะไอ้นี่เหมือนบ้านส้มมั่งโต๊ะที่เป็นมังกรเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นไม้ทั้งท่อนเลยไม้ทั้งท่อนเลยสรุปแล้วมันแตกปุ๊บข้างในมันเป็นปูนแฮะโอ้ย ช่างชาติ ช่างชาติทำอะไร ช่างชาติทำอะไร ทำอะไร ฝนมีด อีกนานไหม ว่ามนานอีกนิดนึง
คนเข้า
ว่ากันไม่ได้เพราะเขาถือมีดอยู่เดี๋ยวก็ถ่ายนี่แล้วเดี๋ยวไม่ได้ยิน
อ้าวยังไม่หยุดอีกแม่พาไปหาน้องหน่อยดิเข้าบ้านไปหาน้องยายแพง
มาตรงนี้ดิ
ยายแพม
สวยเว้ย
ขอตั้งหน่อยดิป้าสวยอะ
โอ้ยจะขอให้หนูเนี่ยแย่เลยลูกเอ้ยโรคภัยไข้เจ็บไม่เป็นนะ
จ้าเอ๋
หูน้องสาวยี่ฉันเหอะทีวีเหอะทีวีเหรอคะ
ห้องหอมจังซื้อทีวีมาใหม่กล่องนี่นะคะวันนี้วันที่3แล้วนะคะ
แม่บอกว่าอะไรรู้ป่ะทีวีเนี่ยมันเล็กคิมก็บอกว่าถ้าไม่งั้นน่ะซื้อแบบติดผนังมาจะได้ติดอันใหญ่ได้เลยแล้วย้ายบ้านก็ย้ายไปเพราะเดี๋ยวมีแผนจะย้ายบ้านแม่บอกว่าก็ซื้ออันเล็กไปก่อนเอาให้มันวางชั้นวางทีวีพอดีแล้วก็
ใช่
ย้ายบ้านก็ค่อยซื้อใหม่
ซื้อใหม่
เชิด
สวยไง
เฮ้ย น้องอีฉันต่อให้เขาจะกินลูกอมใจเขาจะอ้วนแค่ไหนเนี่ยคะไอเชฟ
โอ้ น่ารักน่ารักนี่ผ้าเหม็นใครเนี่ย
ตื่นไปเรียน ถ้าเป็นหนู
เปิดให้ทุกคนดูนี่คือผ้าเหม็นไผ่หลิวนะคะอยู่กับไผ่หลิวคือเอามานี่เอามานี่ขอเล่าก่อน
พี่โอขายเหรอ
เอามานี่ก่อนขอเล่าก่อน
พี่โอไม่ขนาดนั้น
ผ้าผืนผ้าเหม็นผ้าแบบเนี้ย
ตั้งแต่กี่ขวบ
แม่ซื้อให้ทุกคน
แล้วเขาต้องขาดแบบนี้ หลิวก็จะเอามือแหย่แบบนี้
เกิน15
เย็บแล้วเย็บอีกทุกคนตัวเนี้ย
ปีอะผืนเนี้ย
เปื่อยแล้วเปื่อยอีก
คือไม่มีผ้านี้แล้วมันจะนอนไม่หลับ
คือถ้าผ้าเนี้ยกองอยู่ที่พื้นอะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วแล้วเวลาหนูมาไผ่หลิวจะนอนพื้นใช่ปะหนูก็ต้องเดินข้ามไผ่หลิวเวลาลุกไปห้องน้ำ
พี่โอ
กลัวอย่างเดียวกลัวเหยียบผ้าเหม็นเขา
อย่าเหยียบผ้า
แล้วดูหนูบอกว่าย้ายมาเนี่ยอย่ามาอยู่เนี่ยอย่าเอาอะไรมาแปะนะ
ก็เลยเต็มที่เลย
โต๊ะตู้เนี่ยโยกเป็นคนเอามาวางเผื่อมาวางของ
ก็ไม่แปะด้านหน้าไงแต่แปะด้านข้างมาดู
แม่งแปะเต็มเลย
ไม่เอาให้แบบว่าหันข้างไปยังเจออะ
แปะด้านข้างดูสาวกเกาหลี
ญี่ปุ่นด้วย
มิเชลไปอาบน้ำมาเหรอคะ
มิเชลจะมีแฟนแล้วนะ
ทำไมอะคะเขารักเราจริงก็ให้เขามาสู่มาขอสิคะลูก
ไม่ผู้หญิงต้องเป็นคนขอผู้ชายนะแมว
จริงเหรอ เราต้องสรุปกันก่อนคือคิมต้องการคือห้องนอนใหญ่แล้วก็ walk in closet ก็ใหญ่
ใช่
และใน walk in closet ก็คือจะมีห้องนั่งเล่นด้วย
ใช่
ทีนี้เราต้องมาดู pattern ว่าตอนที่เปิดประตูเขาตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่นะแบบบ้านนะยังคือแบบบ้านตอนนี้เขาส่งฟุ้งๆอยู่
แล้วถ้าสมมติว่า เข้ามาเป็นไม่ได้กั้นห้องแต่มีแบบเหมือนระแนงไม้กั้น
ก็ได้ก็แล้วแต่ไงจริงๆเนี่ยเพียงแต่ว่าเราต้องบอกว่าเราอยากได้ห้องคือ5x10
ได้ ก็ได้
ยาวเลยใช่ไหมทีนี้รายละเอียดบิวเนี่ยเขาเรียกอะไรอะสถาปนิกตกแต่งภายใน interior เข้ามาปุ๊บก็บอกเอ้ยถ้าอย่างนี้นะแสงแบบนี้ตรงนี้ห้องริมนี่มันโดนแสงข้างนี้มันน่าจะต้องเป็นห้องนอนถ้านั้นพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นก็อาจจะแต่งอาจจะมีระแนงกั้นตรงนี้ตรงกลางเป็น
อ่ะ interior
walk in closet แล้วเข้าไปข้างในก็คือเป็นห้องนอนและเป็นห้องน้ำซึ่งอยู่ริมอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเข้ามาปุ๊บเป็นห้องนอนเป็นระแนงกั้นแล้วเป็นห้องนอน
หรือพี่หยกจะทำเป็นห้องน้ำเลยเหมือนโรงแรมอ่ะ
ถ้าเข้า เปิดมาคือห้องน้ำเลยไม่ถ้าเป็นเปิดมาเป็นแบบโซฟาแล้วก็เหมือนมีระแนงกั้นก่อนจะไปเตียงถ้าคิดว่าเป็นคอนโดมันก็จะ แต่คิดว่ามีคอนโดถ้าเป็นคอนโดมันก็จะมีกระจกกั้นใช่ไหมแต่มันก็จะเปลืองแอร์
มันทำได้หมดแล้วลูกถ้าหนูคิดแบบนี้
หนูไม่อยากมีกระจกแต่หนูอยากมีที่กั้นหนูอยากสร้างความ private อะไม่แบบแค่ไม่อยากเปิดประตูมาเจอเตียงแค่นั้นเลย
ฉะนั้นในห้องก็ต้องมีอีกประตูหนึ่งเพื่อเป็นประตูห้องนอน
เพราะว่าของคิมก็เข้าไปทางบ้านอยู่แล้ว
โอ้ เยี่ยมเลยถ้างั้นก็เป็นประตูเปิดเข้ามาแล้วเป็นอะไรเล็กๆก่อน
ใช่ เป็นโซฟาเล็กๆซึ่งคุณนั่งชิวๆแล้วมีโต๊ะแบบวางคุณแบบถืออะไรเข้ามากินได้
ไม่เอา เอาเป็นตู้ใส่รองเท้าดีกว่า
ตู้รองเท้าต้องอยู่ข้างนอกแล้วลูกนอกบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านอะด้านหน้าแล้วต้องมีตู้รองเท้าเพราะว่าเป็นไปไม่ได้คุณจะถือรองเท้าเดินเข้าไปเข้าบ้านในห้องนอนเลย
เดินเข้าบ้าน
อยากให้ทุกคนฟังโจทย์หนูอะแต่บอกให้คนดูเข้าใจไง
อ่ะ
หนูอยากให้ห้องอะเปิดเข้ามาจากประตูข้างหน้าไม่ใช่เจอเตียงเลยไม่อยากเปิดประตูมาปุ้งห้องนอนเลยแล้วก็เดินเข้าไปค่อยเป็นห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยถ้าจะเอาห้องแต่งตัวไปไว้ข้างหน้าแล้วเอาห้องนอนไปไว้ข้างในอีกทีห้องนอนก็จะเป็นห้องที่แสงเข้าซึ่งนี่เป็นคนนอนดึกตื่นสายพอเอา walk in closet มาอยู่หน้าห้องเปิดเข้ามาถ้าเสื้อผ้าวันไหนไม่ได้จัดปั้งมาลก
โน่ที่แม่พูดเนี่ยคือเข้ามาเปิดมาปุ๊บโซฟาหนึ่งตัว
เป็นห้องนั่งเล่นก่อน
กับโต๊ะนั่งเป็นห้องนั่งเล่นก่อนแล้วก็เป็น walk in closet ซึ่งมันเป็นประตูมันเป็นตู้ปิดอยู่แล้วมันยังไงมันก็ไม่เลอะ
แล้วโซฟาก็ร้อน
มันจะร้อนได้ไงตรงก็ต้องเป็นแอร์ใช่ลูก
เอ้ยมันก็มีแอร์3ห้องเหรอเนี่ย
อย่างน้อยต้องมีแอร์ 2 ถึง 3 ห้องค่ะ
คือแบบมันเป็นปัญหาระดับโลกมากเลยนะการแบบวางแผนบ้านตามแบบใจเราอยากกับความเป็นไปได้
เนี่ย <coughs> ถ้าหนูคิดแบบนี้โยมปวดหัวเดี๋ยววันที่ 28อ่ะเจอเขาอยากได้อะไรไม่ชอบอะไรบอกเขา
ไม่มีใครเข้าใจอ่ะ
มีต้องมีคนหนึ่งเข้าใจอย่างน้อยแม่ก็พยายามจะเข้าใจหนูคลิปนี้ไม่มีอะไรก็นั่งเมาส์กันแล้ววันหนึ่งก็เป็นประโยชน์กับการที่ทำอาหารกินกันเอง
ไม่มีคน ถ้าไม่งั้นอ่ะก็จะได้เป็นแบบโอ้ยถ้างั้นคิดออกเลย
เอาแกลูกเขาเอาแก
ถ้างั้นคิดออกเลย
ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยต่อก็ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะในบรรยากาศแบบนี้ก็อยากทุกคนดูแลตัวเองเนาะโควิดนะคะออกไปไหนก็ใส่แมสไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนถ้าออกไปก็ใส่แมสล้างมือนะคะเสื้อผ้าที่ออกไปแล้วใส่ออกไปแล้วก็ถอดใส่ตะกร้าเลยโอเคนะคะลูกค้าบ๊ายบายนะคะฝากกดติดตามด้วยมีใน TikTok
ต่อเมจีนะคะตรงนี้
ชื่ออะไร
เดี๋ยวพี่ดอมขึ้นให้
อ่ะพี่ดองขึ้นให้โอเค
ฝากทุกคนนะคะไปกด subscribe ช่องใหม่ให้ด้วยนะคะชื่อช่องว่า My Name is หยกนะคะกำลังทำใหม่เป็นช่องที่ทำคนเดียวก็คืออยากทำช่องที่มันเป็นแบบอะไรที่วัยรุ่นทำหรือแบบอะไรที่มันเป็นหนูแบบเป็นหนูหนูแบบเป็นหยกมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหนุกๆหน่อยอะไรเงี้ยเราจะไม่มาจ้าจ๋าค้าขาอะไรกับคุณแม่มากเราก็จะได้ไปแบบลุยๆกันหมดโควิดเราจะได้พาไปเที่ยวกันอะไรแต่แล้วแต่ที่วัยรุ่นเขาทำกันที่แม่ทำไม่ได้
โอเค เฮ้ยแม่ก็ทำได้
แล้วก็มาคุยกันเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนั่นแหละหลังๆที่ตั้งใจจะมาทำก็แบบอยากมาแชร์กันเรื่องเครื่องสำอางเรื่องการแต่งตัวเรื่องการดูแลผิวดูแลหุ่นอะไรเงี้ยอยากคุยอะไรแบบนั้นมากกว่าก็เลยอยากทำช่องแยกอะไรอย่างงี้
โอเคอ่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ชื่อช่องว่า My Name is นะคะบ๊ายบาย